ขอหยาบนะทุกคน มันไม่วิ่งแบบหาช่องแบบอะไรของมันเลยอะงงว่ะ งงเนี่ยควรวิ่งแบบเนี้ยเนี่ยมงตั้ง สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วครับ kaling วันนี้อยู่การรีวิวโค้ชนั่นก็คือโค้ชเป๊ป Guardiola นะครับไม่รู้ว่าออกเสียงถูกหรือเปล่านะครับขอเรียกว่าเป๊ปแล้วกันนะครับเป๊ปร่างนี้นะครับมาในสไตล์ PossessionGame นะครับตามที่ 88 นะแต่ใครไม่มีทองซื้อสามารถไปซื้อได้ในตลาดนะครับเป๊ปร่างนี้ซื้อได้ที่ไหนเดี๋ยวจะมาบอกก่อนแล้วกันค่อยมาบรรยายเกี่ยวกับเป๊ปนะครับ โดยเป๊ปนะครับถ้าใครไม่มีทองจริงสามารถมาซื้อได้ในตลาดนะครับ ของโค้ชนะเข้ามาตรงนี้นะ อันนี้เข้าผิดเข้ามาตรงรูปโค้ชอาร์เตต้านี่นะครับผมแล้วก็เข้ามาอันนี้เลยครับใช้ 560,000 นะครับ GP นะเพื่อซื้ออันนี้ก็เป๊ปเหมือนกันนะครับตัน 88 เหมือนกันแต่เป๊ปร่างที่เพิ่งกดไปก่อนหน้านี้นะครับเนี่ยครับในแพ็คโค้ดนะครับผม นี่ครับจะอย่างดีอย่างหนึ่งก็คือมันได้ boost ของการไปกับบอลอีกหนึ่งนะครับสำหรับเป๊ปร่างนั้นนะครับผมเดี๋ยวจะไปอธิบายให้ฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับเป๊ปร่างนั้นเป๊ปร่างนี้นะครับผมก็คือมันจะ boost ค่าพลังการไปกับบอลนะครับนักเตะที่อยู่ในทีมนะครับ แล้วก็ตัวสำรองนะครับจะได้ค่าพลัง boost การไปกับบอลตรงนี้นะเนี่ยการไปกับบอลเห็นปะตรงที่ 94อ่ะทุกคนที่ไม่มีจุดสีเขียวด้านหลังนั้นก็คือการได้ boost จากเป๊ปนะครับการไปกับบอลก็จะเพิ่มมา1นะครับสำหรับใครที่ใช้โค้ชเป๊ปโดยนะเป๊ปจะมาใน PossessionGame นะเป็นสายต่อบอลนะครับหลังอาจจะลอยนะผมออกตัวก่อนนะว่าผมเป็นคนที่เล่นสไตล์ PossessionGame ไม่เป็นนะครับแล้วก็ Quick Counter ไม่เป็นนะอย่างที่เคยรีวิวอลอนโซไปใครอยากไปดูรีวิวอลอนโซก็สามารถไปดูได้นะครับผมส่วนใหญ่ผมจะถนัดเป็น long ball counter นะครับของเทนฮากนะ โดยเป๊ปนะครับเป็นสายต่อบอลนะครับผมก็เลยจัดทีมมาเป็นแบบพวกนักเตะที่แบบว่าด้วยความที่ผมเล่น PossessionGame แล้วเกมละ ด้านหลังมันรู้สึกว่ามันจะดันสูงหรือเปล่านะจากเคยเห็นคนอื่นรีวิวมานะก็เลยแบบว่า จับกองหลังที่มันมีค่าพลังแบบไม่ได้เติมมากนะครับลองมาเล่นดูนะครับโดยจะลงแรงให้ดูนะครับว่าถ้าผมเล่นเป๊ป PossessionGame ร่างนี้ไปลงแรงในดิวิชั่น3ผมจะตึงขนาดไหนนะแพ้ชนะผมลงหมดเลยนะครับทุกคนมาดูกันนะครับผม โดยเราจะเอาซอนกองหน้านะครับแล้ว messi นะครับตามจริงว่าจะเอา messi มาเป็นกองกลางนะ messi ร่างนี้นะแต่ว่า ริมเส้นมันไม่จีจาร์ดนะครับหาตัวริมเส้นจีจาร์ดไม่ค่อยได้นะครับตามจริงมีเอ็มบัปเป้นะเอาเป้ดีป่ะ messi มาแบบเซตเกมมา messi จ่ายบอลนะ มา messi มาเซตเกมแล้วกันทุกคน เผื่อใครอยากดูรีวิวอยากให้รีวิว messi ก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะตอนนี้ขอรีวิวเป๊ปไปก่อนนะครับผมโดยเราจะเอาเอ็มบัปเป้มาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ครับ มาผมแล้วก็ใช้ริมเส้นนะเอาเป้ไปอยู่ขวาดีกว่าทุกคน ไปเป้ไปอยู่ซ้ายอุสมานเดมมาเริ่มการรีวิว PossessionGame อีกรอบทุกคนผมบอกไว้ก่อนนะเกมเมื่อกี้ผมเสมอไปนะ โคตรเซ็ง ทำให้ผมอยากรีวิวใหม่เลย คือมันเสมออะเราอยากรีวิวปรับแผนใหม่เลยครับมาปรับแผนใหม่มาแล้วนะมาดูเป๊ปมึงเอาดีๆดิเป๊ป กูยังงงกับมึงอยู่เลยเนี่ยขอดีๆดิ มาเจอฝ่ายตรงข้ามนะทุกคนเป็นทางด้าน แฮร์รี่เคนนะหน้าเป้ามา quick counter นะ เรามาในสไตล์ PossessionGame นะ 4-1-2-3 นะครับฝั่งนู้นมาในสไตล์ quick counter 4-1-2-3 เหมือนกันครับมีลาฟินยาครับมีอุสมานเดมเบเล่นะ ปาก ซ้ายขวาของเขานะ มาเจอครับรอบนี้เราเอาเทนลงมานะ เกมเมื่อกี้เสมอทุกคนเล่นเป๊ปยังไม่เข้ามือไงขออุ่นเครื่องไง แล้วรู้สึกว่ามันต่อบอลยังไม่ค่อยคุกคิกคุกคิกดีเท่าไหร่นะยังมีแบบ จังหวะการไปกับบอลที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าใครสำหรับใครที่ไม่ใช่สายต่อบอลนะ แนะนำว่าอย่าแลกมาเลยครับเล่นยากครับแพทนี้ด้วยความที่ รู้สึกว่ามันจับบอลแล้วก็ต่อบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับแพทนี้นะเป็นสายแบบส่องไกลจังหวะฉาบฉวยมากกว่านะครับ สำหรับแพทนี้นะนักเตะส่วนใหญ่จับบอลลั่นนะอันนี้ไม่รู้ว่ารู้สึกไปเองหรือเปล่านะ มาครับ ตัวดีๆมาแล้วเริ่มมีตัว messi หน้าต่ำครับอ้าวจ่ายมาครับลูกนี้น่าจะถวายพานนะครับ messi ปาดมาโอ้โหติด โอ้ยหงุดหงิดว่ะถวายพานอะไรก่อนหลุดมาแท้ๆกูยังไม่มีปัญญายิงเขาเลย สั่งมาที่ messi ครับ ดวลกับคอตากุต้าโอ้โหโดนเกี่ยวครับคอตากุต้าเคลียร์ยาวๆมาถึงแฮร์รี่เคนครับ เคนว่าไงครับโยมาถึงลาฟินยาครับลาฟินยาว่าไงมุมนี้โยนยาวๆมาเบดาโด พักลงมาแต่ล้ำหน้าไปครับลูกนี้ของหลังเราดันสูงนะ position หลังมันจะดันสูงเลยนะทุกคน ระวังโดนแทงหลุดแทงหลุดนะครับบอกไว้ก่อนใครแลก position มานะ โยนยาวๆไปบ้างครับเรามาให้ซอนพักครับ ไม่ถึงครับ มานะพลิกมาคอตากุต้าเราว่าไง สวยครับคอตากุต้าวิ่งมาถือว่าทำได้ดีครับ ขอต่อบอลกันขอต่อบอลกัน แทงมา แทงไป messi ซอน โอเดกาดโอ้โหไม่ถึงครับซอนจ่ายสั้นไปหน่อยเอายังได้ครับโอเดกาด เปิดโค้งๆมาโรดิโก้โค้งลูกนี้เหินๆนะโอ้โหติดรอยเอ้ยอีกแล้วครับ ขอสักลูกไปวันนี้ขอสักลูกไป คอตากุต้าเข้ามาเร็วมากครับ โอเดกาดโอ้โหช้าไหมครับโอเดกาดโดน Guardiola ครับ มาที่โรนัลโญ่ครับโรนัลโญ่แทงมาครับติดครับ คือมันวิ่งไปแปลกๆอ่ะมันวิ่งพยายามวิ่งหาคู่ต่อสู้อ่ะ จ่ายมาครับโรดิโก้มีจังหวะง้างโอ้โห ซอนยังได้ครับ จ่ายเข้ามา โรดิโก้ว่าไงฟานไดพลาดจากหน้ากรอบบูติดครับติดบล็อกครับ messi ว่าไงครับ เฮ้ยหงุดหงิดว่ะทุกคนพูดตรงๆคนหงุดหงิดเลยเล่น PossessionGame ผมรู้สึกว่าเล่นต่อบอลไม่ค่อยได้เลยอ่ะ มันไม่ใช่สายของผมอะตะกี้ตะก้ามันไม่ใช่สายผมอะ ผมจะแฟนบาซ่ามันแต่ผมเล่นตะกุกตะกักจัดอะมาครับเทนครับ จ่ายมาครับ รอเทนเติมครับ เทนงัดมาติดบล็อกอีกแล้วครับโอ้โหฟานไดครับ ประการหลังชั้นยอดครับ ว่าไงครับเกมนี้ โอดิก้าครับมุมถนัดครับเรียก messi มาเปิดโค้งๆมามีใครมาโหม่งไหมตอนหนึ่งมินโคกโอ้โหลูกนี้ครับเข้ามือหน่อยครับเบาไปหน่อยครับโดนบางไปหน่อยนะ โยนมา โอ้โรดิเกอร์ ทำดีครับ แต่มาโรดิโก้ โอเดกาดโอ้โหไม่รับบอลอีกเห็นปะคือแผ่นนี้บางทีนักเตะมันจะเวอร์ๆนะทุกคน อันนี้ผมไม่รู้ว่าผมรู้สึกไปเองหรือว่ามีใครรู้สึกเหมือนผมบ้างนะตั้งแต่อัพ patch มาตั้งแต่ 2-3 อาทิตย์ก่อนนี่รู้สึกว่านักเตะมันจะแบบ มีจังหวะแบบไม่รับบอลมีจังหวะเวอร์ๆหลายจังหวะนะ มาครับแทงมาครับเบดาโดครับวิ่งสอดมาติดเดลีครับ ติดครับอุสมานเดบิเล่ ทุ่มยาวๆมาถึงซอนครับซอนโขกเข้ามาให้ messi ตั้งก่อนครับ ซี่มาฮานานนกูครับ โรดิโก้โอ้โหไม่ถึงกับโรดี้ดักได้ คือมันพยายามนักเตะมันพยายามหาช่องเว้ยแต่แม่งเหมือนมันวิ่งไปหาเขาอะกูก็ไม่เข้าใจมันวิ่งไปหาเขาทำเหี้ยอะไร ขอหยาบนะทุกคน มันไม่วิ่งแบบหาช่องแบบอะไรของมันเลยอะงงว่ะ งงเนี่ยควรวิ่งแบบเนี้ยเนี่ย หมงตั้งมาโอ้โหล้ำหน้า เจ้าสวยอยู่แล้ว โอ้นิดเดียวครับขาดึงครับขาหนึ่งครับ เกือบเท่ จังหวะวิ่งทรงวิ่งสอดนะเมื่อกี้นะซอนฮึงมินนะ เริ่มนะเริ่มจับทางหรือเปล่าเริ่มจับทางได้หรือเปล่า จับทางได้หรือมั่วครับเมื่อกี้ ไว้ครับ มาติดโอเดกาครับ แทงมาคาเซ่ครับ ไปโรดิโก้นะครับโรดิโก้มา messi ครับ messi ม้วนก่อนไหมรอโรดิโก้ครับจริงมามุมนี้เอ้าบอลฉลับมาโอ้โหไม่ถึงโรดิโก้อยู่ดีครับ ติดโอเดกาครับโอเดกาไหลมาที่ messi messi มีพื้นที่ครับม้วนก่อน messi ม้วนก่อนม้วนม้วนม้วน ม้วนมา messi มีพื้นที่ง้างโอ้โหติดโรนัลโญ่ครับกลางเขาแน่นมากทุกคนไม่รู้จะจิ้มไปทางไหนอะ นักเตะมันไม่ได้ฉีกออกไปซ้ายไปขวาด้วยนะเราไม่มีปีกนะทุกคน คือเราต้องจิ้มไปด้านหน้าอย่างเดียวนะการต่อบอลนะ ยังตันๆอยู่นะทุกคนยังตันๆอยู่นะขอก่อนขอแบบปรับตัวก่อนครึ่งหลังน่าจะได้สักเม็ดอ่ะผมว่า เอาหน่อยเว้ยบาร์เซโลนาตะกี้ตะก้า ใส่เสื้อบาซ่าจงเจริญครับใส่เสื้อบาซ่าจงเจริญ เอาหน่อยเอาหน่อยเว้ย ไปชื่อ messi ครับช่องนี้ จ่ายมาซอนไม่ได้วิ่งต่อครับ โดนโขกมาถึงนอยเออร์เลยครับผม นอยเออร์เลย โยนไปครับบินไว้บินไว้ว่าไงมุมนี้บินไว้ว่าไงจะจ่ายใครครับ จ่ายมาที่โรดี้ครับโรดี้ฝากแฮร์รี่เคนแฮร์รี่เคนไหลมาโรนัลโญ่ ลาฟินยาลาฟินยามาที่โรนัลดินโญ่โรนัลดินโญ่ไหลมา รูดิเกอร์รูดิเกอร์แทงมาฮาราโนกุ ตัดมาครับ โอ้โหจะบ้าตายรายวัน พยายามจ่ายนักเตะตัวที่ว่างแล้วนะไปแล้วชื่อเทน ไม่มีตัวโมงครับเทนรอเพื่อนเติมครับ เปิดมาติดครับโอ้โห ยังดักได้ไหมไม่ได้ครับอุ้ยฟัน โอ้โห คาซีมึงจ่ายอะไรของมึงวะเนี่ยกูก็พยายามจ่ายดีๆแล้วนะเพื่อนแต่ละอย่างแต่ละที่ ไปครับ messi มุมนี้ว่าไงติดคอตากุต้าอยู่ดีครับฮานาโนกุ โหกลางเขาแน่นเหมือนกันนะทุกคน แน่นเอียกอ่ะ ต่อบอลก่อน วันแบบบอลนักเตะมันเหมือนมันไม่มีวันทัดพาร์ทกันอะ คือมันต้องจับบอลก่อนจังหวะหนึ่งถึงจ่ายได้อะ ไปครับ messi ล้ำหน้าอีกแล้ว กูหัวร้อนอีกแล้ว ขอสักเม็ดไป ขอสักเม็ดไป ต้องเปลี่ยนตัวปะเนี่ยมีใครเหนื่อยไหมซอนเหนื่อยแล้วครับทุกคนเอปเป้มาไป ไปกาเบียไป ขอดีๆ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 เลยเอาไหม ดีเอาไหมดีเอาหน้าเป้าไป ไม่ไหวละกองหน้าตัวสอดดีๆเลย ถึงจะเป็นออฟสไตล์นะแต่เอาให้เกิดประโยชน์มากที่สุด ราชาโปเปิดกำเนิดเกิดขึ้นให้ได้เดี๋ยวนี้ ไม่ไหวแล้ว เขาเปิดหลอดแดงเลยทุกคนไม่ไหวละ เทน มองมา ไม่ได้อีก โอเดกาดโอ้โหแฮร์รี่เคนม้วนมาอย่างนี้จ่ายมาโอ้โหโคตรสวย โอ้โหจ่ายมาลูกนี้หลุดไหมเนี่ย เกือบหลุด เดลิกมึงสูงเกินไปเปล่า มึงเซนเตอร์จริงปะเนี่ยเดลิกอ้าว โอ้โห messi ดักได้แท้ๆเมื่อกี้ โอ้ปั๊มยังไม่อยู่ครับทุกคนปั๊มไม่ได้บอลอีกแล้ว โอ้โหจะโดนอย่างเดียวเลยเฮ้ยคืออะไรอ่ะ งุนงิดจัด เลยก็จุดจุดจุด messi อ่ะปั๊บปั๊บเจอหลาดป่ะ ตัวอะไรมาตรงกลางนี่วะ เรียวมาตรงนี้ไป แล้วก็เอาเฮ้ยเอาไม่ได้อีก เอาเป็นทางด้านเอ็มบัปเป้ไปเล่นหน้าเป้าไปไม่ไหวละ เป้ลงมาช่วยพ่อหน่อยลูกพ่อขอดีๆ ขอดีๆคีเลียนเอ็มบัปเป้ คิริยานเอ็มบัปเป้ คาเซโค้งมา messi เหินๆไป โอ้โดนปะเนี่ย เนี่ยกว่าจะแทงบอลได้แต่ละตัวนี่คือมันต้องมีจังหวะจังเหวะก่อนเหรอว่าเพื่อน โอ้ไม่วิ่งด้วย คือมันเล่นยากอะทุกคนคือมันต้องต่อบอลอะคือจะแทงหลุดแทงหลุดมันไม่ใช่สายแทงหลุดแทงหลุดนะ คือต้องต่อบอลจริงๆครับเดี๋ยวขออนุญาตต่อบอลแป๊บนึงแล้วกัน
Got to up the quality.
คือมึงจะให้กูต่อบอลเข้าโกเลยใช่ไหมเกม ได้ไหมบอลอะโอ้โหดูเขาสวนมาแต่ละทีดิ คือแทงนะนักเตะเขาวิ่งเติมวิ่งเติมนักเตะกูวิ่งหาช่องกันใหญ่เลย ยังไงอ่ะ เปิดมาเด็ เดี๋ยว ไป มันวิ่งย้อนกลับหลังมาทุกคน แทนที่มันจะวิ่งไปด้านหน้านะ โอ้โหกูก็ไม่รู้จะเล่นยังไงเลยอ่ะ มึงได้บอลแท้ๆมึงน่าจะวิ่งไปด้านหน้ามึงวิ่งย้อนกลับหลังมากูจะหัวปวดหัวจะปวดเลย
Just about enough time for their free kick.
คลิปมาลูกนี้เอ็มเป้ได้ไหม เสมอนี่ก็คือพอแล้วไม่อัดอีกรอบแล้วรอบเมื่อกี้ก็เสมอนะทุกคน มาเสมอจบครับ PossessionGame ครับรีวิวง่ายๆคือตามที่ภาพเห็นเลยทุกคนมันเล่นยากนะส่วนตัวนะ ใครหลายคนอาจจะถนัดนะส่วนตัวออกตัวไว้ก่อนว่าไม่ถนัดนะครับเล่นก็ได้ประมาณนี้เลยครับทุกคนไม่รู้จะรีวิวยังไงนะเราไม่ถนัดเราก็รีวิวได้ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่เป็นสายสวนกลับก็ไม่ค่อยแนะนำนะครับหรือว่าสายบอลยาวบอลโยนนะครับถ้าใครเป็นสายต่อบอลก็ลองเอาไปเล่นดูแล้วกันครับส่วนตัว ไม่เท่าไหร่ครับบอกตัวว่าถ้าอยากจะซื้อเป๊ปตอนไอตัวล่าง560,000ดีกว่าครับถ้าจะซื้อใช้นะ ถ้าจะเอามาต่อบอลจริงๆแบบต้องเล่นต่อบอลดีๆนะครับนิ่งๆหน่อยนะครับประมาณนี้ครับใครแนะนำเล่นยังไงแผนอะไรลองแนะนำมาได้นะสำหรับการรีวิวเป๊ปนะส่วนตัวพี่ไม่ถนัดเท่าไหร่นะให้คำแนะนำกันได้นะว่าก็ไม่ได้บอกว่าเล่นเก่งนะครับผมสำหรับวันนี้ว่าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอยากให้รีวิวตัวไหนอยากให้รีวิวโค้ชตัวอะไรคอมเมนต์มานะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ